เนี่ยอยากได้หมาอะไรก็มาช้อปปิ้งเอาในนี้
โอ้ไปให้ไม่
เป็นจตุจักรเลย
ไอ้นี่ร้านขนมจีนมันอยู่ฝั่งไหนพี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งผมไปเล่นเครื่องบินฝั่งนู้นนะพวกฝั่งเจ็ดแยกอะ
เอลวิส
เอวลอยมาเลย
ไม่มีเอลวิสมีแต่เอลลอย
เนี่ยถ่ายแล้วพี่ถ้าถ่ายแล้วคุยเรื่องเมื่อคืนเลย
เงียบกิ๊บ
เดี๋ยว
เก็บทรง
เมื่อคืนไอ้น้องเมื่อคืนอยู่ฝั่งนู้นไหม
ไม่แล้วเมื่อคืนเลยนี่พี่หมอเขามานั่งที่โต๊ะไปแล้วเขากลุ่มหน้าอย่างเงี้ย
ร้าวฉานอีกแล้ว
เฮ้ยแม่งกูต้องเลิกนิสัยอย่างนี้เว้ยกูว่า ไม่แล้วก็ย้ำกับตัวเองอ่ะเฮียกูว่าไม่ต้องเลิกเสียทีเว้ย
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง
หรือว่าเราต้องตามไปดีวะ
น้าไหวหรือเปล่า
เฮ้ยทุกอย่างโยนความผิดให้ต้นเมื่อคืนเลยนะ
แล้วเชื่อป่ะตอนเนี้ยคนชื่อต้นที่เป็นหมอบอกเมื่อกี้เชื่อป่ะเป็นคนที่ไม่พูดอะไรเลย
นั่งเฉยๆเลย
นั่งจิบไปเรื่อย
แล้ว
ก้มหน้าก้มตา
แต่พี่หมอครับ
ๆแล้วแต่พี่หมอครับ
พี่หมอเราไปกินอะไรครับ
เราจะไปกินนี่ขนมจีนขนมจีนที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนนครปฐมเวลากินขนมจีนเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงน้ำยาน้ำพริก
ครับ เท่ากับว่าเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงนะเท่ากับว่า
อะไรเลยอ่ะ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเรามึงใครเนี่ย
ท้าความมา
คือเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปกินไอ้นี่กันเนาะราดหน้า
เข้าใจนั่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ที่ผมไม่คุ้น
อืม
แล้วก็มาทำความเข้าใจมันเท่ากับอันเนี้ยพี่กำลังจะพามาเล่าอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่
อ่
ก็มันคือ
า
า
วัฒนธรรมคือของบางอย่างที่เราพี่ก็ไม่เคยไปกินแบบนี้ที่อื่นเหมือนกันไงเพราะเราติดกับไอ้รสชาติแบบเนี้ยแล้วมันต้องกินกันแบบเนี้ยถ้าคนที่นี่นะ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
อันนี้คือ local food ของจริงเขาเรียกว่ามันก็เคยมีคนมาถ่ายหรือว่าอะไรนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าทำไมคนที่นี่มันถึงกิน
อ่า อันนี้
ขนมจีนกับแกงป่าปลาดุก
แกงป่าปลาดุกที่ไม่ใช่แกงป่าแบบที่เราคุ้นด้วยนะถูกป่ะ
ปลาดุก ไม่ใช่ ไม่เราไม่คุ้นกับแกงป่าแบบนี้แน่นอนอ่ะ
ชัวร์
เป็นปลาดุกใช่
แล้วรสชาติพี่คาดว่าผมจะคุ้นป่ะ
ต้องครับ ไม่คุ้น
เหรอ
ชัวร์
ไม่เหมือนที่ผมกิน
ไม่เหมือน
ถ้าแถวบ้านเราเนี่ยมันจะมีน้ำพริกน้ำยา
อันนี้ก็มีแต่ว่าคนที่นี่เขาก็
ไม่หายไม่หาย
ไม่ได้ ไม่ใช่
อ่า
ไม่หาย
ไม่ได้ถึงขั้น popular พี่เคยคิดนะว่าขนาดเซ็นทรัลที่เนี่ย
อ่า
เขายังต้องดิวไอ้แกงป่าเนี่ยเข้าไปอยู่
อ๋อเหรอ
อ่า
ในห้างอ่ะซึ่งมันก็ที่เคยสังเกตก็มีห้างนี้ห้างเดียวแหละที่มันมีแกงป่าแบบเนี้ย
อ๋
อ๋
แต่วันนี้เราจะไป
อ
อ
กินเป็น local
คนขายใส่เสื้อสีแดงๆไหม
ไม่ใช่อันนั้นเมื่อคืน
คือต้องเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเราต้องบอกว่าเดี๋ยวคนจะงงว่ามึงเป็นใครวะถึงได้แบบว่ารู้มากจังเคยไปกินที่อื่นหรือเปล่าคือพี่หมอเนี่ยเขาไม่ได้อยู่นครปฐมอย่างเดียว
โอ้เดิน
อ่า
คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยมีการงานที่โหขี้เกียจอธิบายว่ะเอาเป็นว่าเขาเดินทางไปอ่ะทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วเมื่อก่อนเขาก็ทำรายการใช่ป่ะถ้าคนเคยเห็นผ่านหน้าเนี่ยแล้วการทำรายการของพี่เขาเนี่ยเขาต้องไปหลายที่
ทาง ครับ หลายที่
แล้วหนึ่งในนั้นคือเขามีอาชีพ artist ออกแบบรถ
อ่าฮอตลอดฮอตลอด
ต่างๆนานา แล้วคือทีเนี้ย ไอ้อะไหล่พวกนี้บางทีพี่ก็ต้องไปตามหาตามที่ต่างๆถูกป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดการที่ได้ออกไปกินอาหารหลากหลายที่
ใช่
ก็เลยกลับมาเปรียบเทียบกับพื้นถิ่นตัวเองว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนจริงๆว่ะอันนี้ผมขยายความให้เดี๋ยวคนจะงงว่า
อืม เออใช่
ใครวะ
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาเรียกว่าแบบไปกินที่อื่นแล้วลองนึกถึงอาหารบ้านตัวเองว่าเอ๊ะมันมีความ
ใช่ใช่ว่าทำไมมันต้อง ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แล้วทำไมเราถึงคุ้นรสชาตินี้
เอาอย่างนี้ แล้วก็คล้ายๆกับพี่วัดอ่ะ
อ่า
พี่วัดเนี่ยเขาทำงานเป็นการไฟฟ้าเนอะ
ใช่แล้วเขาก็เดินทาง
ซึ่งต้องลงพื้นที่ต่างๆนานาเนี่ยกว่าจะได้เป็นคณะกรรมการเชียร์ชวนชิมเนี่ยคือเขาก็ทำงานนี้แบบเนี้ยที่เดินทางทั่วประเทศมาก่อนเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้พื้นถิ่นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างงี้มันฮิตอย่างงี้ฮิตอย่างงี้แล้วเราก็มาหาพี่หมอพี่หมอก็ประเภทเนี้ยไปตามที่ต่างๆเนี่ย
อืม อืม แล้วก็ชิมและเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ชอบกินอยู่แล้ว
บางทีน้องๆมาเนี่ยมาที่บ้านพี่อะแล้วเวลาเราไปถ่ายกันเนี่ยนู่นนี่นั่น
น้องๆนี่คือพวกผมหรือว่า
ฮะ เสื้อแดง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อคือพวกผมอ่า
เวลาเรามาเนี่ยพี่ก็ไม่อยากพาไปแบบว่าไอ้ที่เขาไปกันมาแล้วอะเข้าใจปะ
อ่า
ไอ้ที่เขาไปรีวิวกัน
สายคอนเทนต์น่ะสายคอนเทนต์น่ะ
ถ่ายคอนเทนต์ไปนู่นนี่นั่นบางทีเราแม่งก็เอียนไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากพาไปกินแบบที่คนที่นี่มันกินกันจริงๆนะ
แต่ผมว่าอย่างนั้นสนุกเพราะว่าคนดูอ่ะจะได้ดูหลากหลายเรื่องราวอ่ะพี่คนที่ทำอย่างนั้นแบบที่ดีกว่าเราอ่ะก็มีอยู่แล้ว
อืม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  ก็มี <laughs> เขาทำไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เขาทำอ่ะดีแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเรามาทำเนี่ยมีพี่หมอเล่าอีกเรื่องนึงซึ่งอาจจะไป support กับสิ่งที่คนอาจจะยังไม่เคย
ถูก ขยายความไปขยายความ
หรือว่ามีน้อยกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไปคุยต่อที่ร้านขนมจีนแล้วกันแต่ว่าร้านขนมจีนเนี่ยเท่ากับว่าร้านขนมจีนดังถูกป่ะพี่
อืม
ใช่เขาจริงๆแล้วมันเขาจะเรียกว่าวัดบางแขมต้องขับรถออกมาจากนอกเมืองพอสมควรเลยแล้วมันจะขายที่เนี่ยเป็นพื้นถิ่นที่ต้นกำเนิดแรก
อ่า
อ๋อโอเค
ๆเขาว่ากันนะ
มันมีเจ้าประจำของนครปฐมกี่เจ้าอะที่คนนครปฐมกินดีกว่า
ถ้างั้น
โอ้หลายเจ้ามีขนมจีนบางแขมก็ตั้งหลายเจ้าแล้วแล้วก็ป้ายุกเจ๊เตียวโอ้แม่งหลายอันลุงศักดิ์อะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าจอมยุทธขนมจีนหมดพวกนี้
จอมยุทธขนมจีนหมดเลยแล้วแต่ละอัน signature ก็ไม่เหมือนกันสักอัน
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยต่อที่ร้านดีกว่า
ใช่ใช่มันมีความแตกต่าง
อ่า
อ่า
เส้นทางที่จะไปแม่งเนี่ยอย่างเงี้ยโค้งซับซ้อนแบบ
อันนี้มันคือเส้นหมู่บ้านแล้วนะเนี่ยใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ คือเราออกนอกเมืองมาอีกฝั่งหนึ่งละมาในย่านเขาเลยอ่ะ
อ่า
บางแขม ถึงวัดแล้วถึงวัดแล้ว
เขาอยู่ในวัดเหรอพี่
ยังมีสองที่จะมีในวัดกับข้างนอก
ป้าแมวก๋วยเตี๋ยวตามสั่ง
นี่เดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูที่วัดก่อนเพราะอันนี้จะขายเนี่ยช่วงสายเนี่ยคนเริ่มมาแล้วที่วัดเนี่ยอยู่ตรงนี้
อ๋อ แต่ทุกอันก็คือโอจีหมด
ใช่อยู่ในย่านเนี่ยมีหลายเจ้า
อ่า
อ๋อเป็นเจ้าที่ขายขนมจีน
เนี่ยที่วัดเขาจะเนี่ยเขาจะขายในศาลาเนี่ย
อ๋อศาลาไอ้ข้างน้ำเลย
แต่ว่ามาไม่ทันแน่
ใช่หมดไปแล้วหมดเร็ว
อ่า
ในศาลาเนี่ยเดี๋ยวกลับรถไปกินร้านนู้น
อืม
ๆ โอจีว่ะแถวๆนู้นอะไรก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะพี่ไม่ใช่นะ
ไม่มันมีขายหลายอย่าง
ขนมจีนแกงป่านะพี่ผมเห็นชื่อ
แต่ไม่ใช่
มี
แหม่มอ๋ออันนั้นใหม่ใช่ไหม
ไม่เจ๊แมมก็ใช่แต่เอาแบบว่ามีของครบๆนะแต่พี่จะไปร้านนู้นจริงๆมันก็ original หมดแหละอยู่ในย่านเนี้ยแต่เอาจริงๆที่พี่ชอบกินไปกินร้านตรงนู้นเพราะว่ามันขายเลยเวลาช่วงเวลาเราไง
อืมอืมอืม
ไม่ว่าตื่นกี่โมงมาก็ได้กินไงร้านไหนที่ขายขนมจีนแกงป่าปลาดุกแล้วมันจะอยู่ได้ทุกร้านนะ
อ๋อเหรอ
เหรอ
จริงบางร้านที่ไม่ถึงเครื่องฝีมือไม่เด็ดจริง
ไม่
อืม
อยู่ยากอยู่ยากอีก
ได้อีก
คล้ายๆน้องเลยอะไม่ได้ว่าจะทำงานที่ไหนไม่ได้ว่าจะอยู่ได้ตลอดนะ
ทางนี้เหรอ มาด้วยเหรอ
อุ้ยอื้อหือคนเติม
คนเนี่ย
อยู่ๆคนเยอะเฉย
นี่ไป ไอ้พวกนี้คือไว้มาแก้เผ็ด
อ๋อ
จ้ะ
นี่เหรอพี่
ใช่นี่แหละหัวพุง
เอาปลาดุกสั่งให้ผมต้องแบบพุงๆนะ
มีไก่ทอดด้วย
ถูกต้องเนี่ยดูเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วง
นู่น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 สั่งนู่นเดินเรียงนู่น
นี่ดู option เครื่องยนต์กลไกอะไรและตัวถัง
อะไรตัวถังครับผม
เครื่องยนต์กลไกอะไรแล้ว
อันนี้คืออะไรพี่
อะไรนะ
อันเนี้ย
ไข่นี่เดี๋ยวสั่งให้ครบเลย
ไข่ปลา อ๋อได้ครับโอ้พี่หมอจัดให้เนี่ยอ๋อที่พี่หมอบอกที่เป็นบัวเนี่ย
ใช่ เนี่ยบัวเขาจะไปลวกตรงนู้นอ่ะ เอาเฉพาะแค่รูปลักษณ์นะเหมือนกับที่คิดไหม
อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่เหมือนเลยว่ะจริงๆไม่เหมือนเลยว่ะ
เหมือนป่ะ
ไม่เหมือนเลยว่ะ อันนี้ผมว่าพีคตั้งแต่อันนี้ไปจุ่มไปนู่นแล้วนะ
ไอหม้อทางฝั่งนู้นเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะ
เออเออเออ
พวกเอาพวกที่มีขายทั่วไปน้ำพริกน้ำยาเดี๋ยวต้องโฟกัสอันนี้ก่อน
เออเออ นี่อันนี้คือหมวดแกงป่าหมดเลยถูกป่ะพี่
ใช่หมดแกงป่า
อ๋อ
ก็จะเป็นอะไรไงนี่พุงไข่เนื้อ เกาเหลาครับ
อ๋อสั่งเป็นเกาเหลา
เกาเหลาเอาอันนี้ครับเอาปลา เอาเนื้อ
เนื้อ
ชิ้นถ้วยหนึ่งแล้วก็เอาไอ้นี่มันอะไรครับ ไข่กับพุงใช่ป่ะเอาไข่กับพุงอีกหนึ่ง
นี่
แล้วก็เอาขากับลูกชิ้นอีกถ้วย
โอ้โหไม่ได้กินข้าวกี่วันเนี่ย
เฮ้ยจริงๆจริงๆไอ้เมื่อกี้เนื้อเอาหางมาอันหนึ่งด้วยก็ได้นะครับหรือว่าต้องแยกกัน
สั่งเยอะจัง
แยกได้
แยกดีกว่าพี่
อ่ะแยกเฮ้ยให้ครบเอาให้ครบ
เอาให้ครบดิพี่
แล้วก็หลดบัว4 กรัมครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงมึงใคร โอ้ไอโอ๊ต ไอโอ๊ตเด็กวัด
เนี่ยดู
เฮ้ยคนลุมว่ะเฮ้ยพี่คนลุมว่ะ
เข้าใจป่ะเข้าใจยังพี่ถึงบอกว่าไม่ช่วงเวลาตรงนี้มันปิดไงตรงนี้มันจะเปิดด้วย
เฮ้ยคนลุม อ๋อแล้วมีแกงอื่นด้วยนะเนี่ยน่ากินหมดเลยพี่
นี่
ถ้าดูปลาดุกเลยเป็นหางอย่างนี้เลย
เห็นไหม
แล้ว
แต่อันเนี้ย
เขียวหวานเลยน่ากินหมดเลย
ไม่อันเนี้ยพี่จะกินตอนท้ายคืออะไรรู้ป่ะเวลา
อ่ะได้
อ๋อ
ถ้าเผ็ด
เขามีไก่ทอดด้วยนะเอาไหมไก่ทอด
มี นี่เดี๋ยวไปหยิบอันนี้เดี๋ยวเอาอะไร
อันนี้อ๋อหยิบอ๋ออะไรหยิบอะไรหยิบ
ต้องมาหยิบขนมจีนก่อน
อ๋อหยิบขนมจีน
จะเอาทั้งนี้เลยหรือเอา
เออเอาอย่างนี้ไปไหม
พี่ว่านะหยิบเป็นจานไปแล้วก็เดี๋ยว
โอเคได้จ้ะ
ไป
หยิบเป็นจานไปหยิบเป็นจานไป นั่งดีก็ work นะ
เอาไหน
เนี่ยตรงเนี้ยพี่
อ่ะคุณจะตักผักอันไหนบ้างคุณลอง
อันนี้ที่ผมกินเลยนะผักดองเนี่ยต้องมี
ผักดองต้องมีเอาคุณรอบคอบเพราะว่าขนมจีนยังไงก็ต้องมีผักดอง
ใช่ ใช่
แล้วมีผักอื่นไหม
ก็ผักไม่ดอง
ผักกาดฮะผักกาดผักไม่ดองเดี๋ยวผมข้ามให้ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมข้ามเอง
ผักกาด เฮ้ยแต่ผมเป็นคนปกติผมกินผักสดนะ
ครับ
ไม่กินผักต้ม
อ๋อคุณต้องกินผักสดผักสดมันจะย่อยง่ายแต่เขาแนะนำให้กินผักต้มดีกว่าครับ
ใช่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีผักสดมีแต่ผักต้ม
สดทั้งนั้น
ไม่เป็นแบบสดแต่ต้มไงถั่วงอกคุณกินไหม
ไม่ค่อยครับแต่ว่านี่ผักชีเลื่อยนี่ผมจะกินใบแมงลักนี่ผมจะกิน
เป็นทางป่าไง
มะระกิน แล้วเนี่ยผมว่าไฮไลท์เขาอยู่นี่เพราะว่าคนต้องสังเกตจากการหมด
ทางป่า มันเหลือค่อนนะ
ใช่
อันนี้เป็นผักบุ้งลวก
ผักบุ้งลวกฮะ
แล้วเป็นผักบุ้งจีนนะไม่ใช่ผักบุ้งไทยดูจากไซส์เพราะผักบุ้งไทยเนี่ย
คุณดูจากไงฮะ ดูจากเวลามันพูด
อันนี้ดูรู้เลยเป็นผักบุ้งจีน
เฮ้ยคุณดูยังไงอ่ะ
ดูเวลามันพูด
พูดไงฮะ
สวัสดีอันนี้ผักบุ้งจีนนะ
อ๋อเออนี่จะเจ็ดสำเนียงจีนแล้วไม่ชัดใช่ฮะ
แต่ใช่ เป็นจีนแต้จิ๋วบางคนไม่รู้ว่าจีนไหนก็เป็น
อย่าไปแต้จิ๋วเดี๋ยวมันตัน
นี่รู้นี่มีทาง
อ๋อนี่รู้มีต่ำอยู่มีต่ำอยู่
บางคนไม่รู้เอ้ยดูอะไรจีนแต้จิ๋วอะไร
ผมไม่ขัดคุณละ เอาคุณดูยังไงอ่ะ
บางทีไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็เรียกจะเป็นอีกจีนหนึ่ง
เป็นจีนแล้ว
จีนแต้กาจีนหน้าเปล่าเนี่ย
บอกแล้ว
อันนี้บางๆอันนี้หยิบ
บอกแล้วไม่เอา ใบแมงลักเนี่ยผมว่าขาดไม่ได้กับขนมจีน
เมื่อกี้พี่หมอเขาบอกว่าใบแมงลักต้องมี
ต้องมีใบแมงลักนั่นเอาแยกไปหน่อยเลย ใบแมงลักจัดมาในจานนี้
ผมชอบกินผักชี
แจ๋วแล้วโอเคพอแล้วฮะ
สวยๆไม่หมด
โอ้ยเอาผักเยอะขนาดนี้กินหมดเหรอ
อันนี้กินหลายคน
ไอ้นี่อยู่บริษัทก็เคยโกโดด่า ครับ อ๋อ
บัว
อันนี้เขาเรียกหลดบัวต้องใส่น้ำแกงป่าด้วยเหรอ
ครับบัวใช่ไหมครับพี่
ค่ะใส่นิดนึงค่ะ
ต้องใส่นิดหนึ่งจะได้แบบ
แล้วเราไปต้มนานไหมครับ
ต้มแบบแล้วแต่ลูกค้าว่าเอานิ่มเอากรอบอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อ
ก็ลงไปในนี้เลย <chuckles>
แล้วมันจะเข้าเนื้อเลยเครื่อง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จริงอร่อยครับบ้านผม
อันนี้เป็นแกงเนื้อ ขายดีแกงเนื้อลูกค้าชอบ
โอ้โห ผมขอสักถ้วยได้ไหม
นะ
เพราะดูแล้วน่าจะอร่อยเลยแกงเนื้อ
แกงเองหมดเลยค่ะ
อ๋อพี่แกงเองหมดเลย แต่แกงป่านี่มันจะไม่เหมือนแกงป่าปกติใช่ป่ะไม่ใช่แกงป่าที่เราคุ้นในกรุงเทพที่เขากินกันใช่ไหม
ใช่ไม่คนละอย่าง อันนี้แกงป่าจ้ะ
ของท่านนะครับ
เขาเรียกแกงป่านครปฐมอะครับอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับส่วนมากจะมีแต่นครปฐมครับพี่แกงป่านี่
อ๋ออยู่ใกล้ๆหม้อแล้วน้ำลายไหล
<laughs> อันนี้ไหมครับพี่
แกงเนื้อมี บ้าน
แกงทำเองทุกอย่าง
รู้บอกว่าทำไมวันนี้เช้าถึงต้องมานี่รู้ป่ะ
ทำไมพี่
พี่จะใช้ชีวิตกลางคืนไงสมัยก่อนอ่ะแล้วเช้าเวลาแห้งๆอ่ะเจอนี่เข้าไปอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหเจอไอ้นี่แล้วยุ่งเลย
แม่งฟื้น
จบเลยเมื่อกี้ขออีกทีพี่คือเมื่อกี้ระหว่างเราเลือกนู่นเลือกนี่เนี่ย
อืม
พี่บอกว่าพี่ทอฟฟี่3.50 บาทอะ
ใช่
มากินไม่เขาไม่กินแกงป่า
กับจูนภรรยาเขาก็ไม่เคยโดนพวกนี้มาก่อนไงพอเขาไปสนิทสนมกับพวกบอลพาราดอนอ่ะ
เออเออเออ
เออครับน่าจะภรรยาบอลพาราดอนนะ
ครับ
น่าจะเป็นคนนครปฐมแหละแล้วเขาก็
อืม
กินเสพพวกนี้อยู่แล้วไงแล้วก็
อ่า
วัฒนธรรมนี้มันก็เลยเผยแพร่เข้าไปเขาก็เลยถึงแบบ
จากที่เขาไม่กินนะ
ตอนนี้เขาไม่ กินใช่เขาไม่เคย
เพราะอะไรว่าเพราะว่าปลาดุกอ่ะมันเป็นปลาที่มันมีเมือกบางคนเขาจะ
ใช่
มันเป็นปลาหนัง
ใช่
เออ
แล้วเขาจะไม่ถนัดกันเพราะมันมีกลิ่น
อืม
ถูกเดี๋ยวลองสิการกบกินปลาดุกอะแม่งคือ
อันนี้คือศาสตร์นะศาสตร์นะ
แม่ง เนี่ยแล้วนี่แอบทิ้งมาน้ำตกตะกอนใช่ป่ะให้คนก่อนให้ตะกอนมันขึ้นมาก่อนลองเปิด
เป็นตาย
น้ำเดียวกันปะน้ำเดียวกันปะ
น้ำเดียวกันหมดเลยอ่ะเปิดน้ำก่อนลองดู แม่งจะซ่อนความเผ็ดร้อนอยู่ปลายเข้าใจพี่ป่ะเข้าใจยัง
ไม่ซ่อนเผ็ดเลย
ใช่ป่ะ
แต่อร่อย มันมีความหอมปลาย
มัน
กินเนี่ย
หอมปลาย
มีส่วนผสมถ้าพี่จำไม่ผิดนะกระชายยี่หร่า
ก็คือตัวร้อนหมดตัวของร้อนหมด
แม่งตัวแบบคือแม่งไม่กินตอนแรกอะดอกแรกมันยังไม่เท่าไหร่ทำไมเขาถึงมีเครื่องพวกนี้มาเยอะ เพราะว่าปลายแม่งโดด
ร้อน
ใช่รู้ยังว่าสั่งๆเมามาเนี่ยแห้งๆมาเนี่ยแม่งปืดตื่นเลย
ตอนนี้ก้านสมองนี่อุณหภูมิขึ้นมานะ
นี่ไงเขาถึงมีพวกนี้มาให้ไง
อืมตัดได้
เนี่ย เอามาตัดอันนี้เดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปอกไข่
เดี๋ยวผมขอ
อ่ะลอง
เล่น
แล้วเนื้อปลาเนี่ยผมว่าจานละ60 บาทนะอย่างเงี้ย
โหดนะ
ให้เปิดเนื้อปลาก่อน
หมายถึงว่า คุ้มนะเนี่ย
พี่แม่ง
เฮ้ย
ต้องทีเด็ดพี่นี่
แกงป่าอันนี้มันมีความหนาของ body น้ำ
อืม
ที่มันมีความเป็นสมุนไพรเยอะมาก
นี่เห็นไหม
เพราะผมถามอันนี้มันไม่ใช่ป่าแบบที่
กรุงเทพ
เออ
กรุงเทพกิน
ใช่ไหมเขาบอกใช่ป่ะ
ใช่
ใช่มา
ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นป่าที่มีเฉพาะนครปฐม
ไม่เหมือน
เฉพาะเท่านั้น
แล้ววิธีการสั่งของลูกค้าที่มาสั่งเหมือนพี่หมอเลย สั่งแบบหาง
ใช่อาจจะแยกเขาเรียกเกาเหลา
เนื้อไข่
อ๋อเหรอ
เออขาหางแล้วก็ไหลหลดบัวอะไรเงี้ยคือเขาจะสั่งแยก
บัว
อันนี้สั่งทุกโต๊ะ
สั่งโต๊ะครับแล้วไปต้มตามที่ลูกค้าชอบอยากกรอบหน่อยก็บอกเขาได้
สั่งทุกโต๊ะ อ๋อเหรอ
ฮะ
แล้วพอเขาต้มเสร็จเขาจะใส่น้ำซุปมาให้อีกนิดหนึ่ง
อ๋
ต้องต้มใน
ให้มันดูดเข้าไปอีก
อ
บัวมันจะถูกน้ำไอ้นี่ซึมเข้าไปไง
แล้วเชื่อป่ะเราสั่งไม่เป็นนะถ้ามาเราสั่งไม่เป็นนะ
ฮะ
เรานึกว่าเราหยิบกินได้เลยเพราะว่าส่วนมากเรากินอะไรเหมือนสดๆเออ
ดิบใช่ป่ะ
ขอลองครับ
กินข้าวได้เลยอันนี้อยู่เกินต้องกินที่หลัง กินที่หลังลูกพี่
ลอง
แม่ทำไมรู้ล่ะพี่
บัว
จะไม่รู้ว่ามันไม่กล้ากินเวลาทำงานกองถ่ายอ่ะ
ใช่ไหม นี่แล้ว
ไอ้พวกนี้ไม่กล้ากินไม่รู้เป็นไร
ไม่กล้ากินก่อน
ช่วงพุงเนี่ยจะมีแบบเนี่ยโอ้โหมัน
อันนี้คือ
เนี่ยไอ้เศษเนี่ย
พวกไข่
เขาเรียกว่าไข่เล็กครับที่มันแตกออก
ฮะ
ใครไม่ชอบกินปลาดุกครับกลิ่นไม่มีแล้วพี่ กลิ่นไม่มีแล้ว
พูดถึงเรื่องกลิ่นไปไง
อันนี้เขาใช้ปลาดุกน้ำจืดหรือน้ำจืดใช่ป่ะปลาดุก
กลิ่นไม่มีแล้ว น้ำจืด
จืด
โอเค
หนังแม่งคือน้ำจืดเลย
เพราะว่าผมดูไข่ทะเลมันจะเป็นก้อนแบบ
ถูกเลี้ยง
อีกแบบนึง หนังกับเนื้อจืดกับทะเล
รู้เลยใช่ป่ะ
แม่งรู้เลย
ถ้าคุณไม่เผ็ดมีพริกให้อีก
บัว
โอ้ยเผ็ดแล้ว
พี่กินเองเนี่ยรู้ป่ะพี่เป็นคนใส่พวกนี้นะพี่จะเติมให้มันมีแบบ
ก็คือสูตรแบบคนที่กินแบบเผ็ดกินป่าเลยเขาจะโรยพริกป่น
เนี่ยป่น
อ๋อ
พริกป่นตำเอง
มันจะมีกลิ่นพริกแห้งลอยขึ้นมาแบบ
อาจจะไอ้นี่หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมสั่งไอ้นี่มา แกงเนื้อเพิ่มเขาบอกว่าลูกค้าสั่งเยอะแล้วเหมือน signature เขาอีกแบบหนึงเหมือนกันนอกจากปลาดุกก็คือแกงเนื้อ
อ๋อ
อันนี้คือนี้
ใช่
อ๋อ
ลูกค้าจะสั่งเยอะ
ร้านเจ๊ต้อยเนี่ยถือว่าพี่ให้อันดับคือเขาคือ rookie อะ rookie แกงป่า
หน้าใหม่
เพราะว่าถ้านับจำนวนปีอ่ะอาจจะน้อยกว่าร้านอื่นแต่ว่าปริมาณคนเนี่ยเขาถือว่าผ่านละเอาเห็นปะ
อ่า
แล้วรสชาติแกงป่าผ่านมากด้วย เดี๋ยวผมขอ
เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไงไม่มีกลิ่นนะ
เด้งกำลังดีครับ
ถ้าคุณอยากรู้ก็ต้องเป็นพุงอ่ะพุงเนี่ยจะทดสอบได้ดีสุด
นี่ ผมว่านะถ้าเขากล้าขายพุงขนาดนี้นะแม่งไม่มีกลิ่นแน่
ไม่มีทาง
แล้วขอเดียวๆก่อนเลย
แล้วผมว่าคนติดร้านนี้เพราะอะไรวะวิธีการทำแล้วมันกินง่าย แล้วปลาก็ชิ้นใหญ่กินง่าย
โอ้โหขาด ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไง
ไม่มีกลิ่นแล้วกินทำไม
เต็มแล้วเติมทำไม
อืม
โอ้ย
พี่หมอผมรู้แล้วชอบกินนี้นะเดี๋ยวพาไปกินกาแฟอีกแก้วเลยไหม คนน่าจะต้องเอาไปกบเลย
ไม่แล้ว
กาแฟนม
กูขอเป็นคาปูชิโน่ด้วย อืม
เชื่อพี่ยังว่าอะไรรู้ป่ะไอ้คำแรกๆอ่ะโอเคมีความร้อนความอะไรแต่ความเผ็ดอ่ะแม่งจะมาปลายแม่งจะสักพัก
ค่อยๆ
มันจะค่อยๆเดี๋ยวค่อยดูนะว่าแม่งสะสมไปเรื่อยๆนะแม่งจะแบบที่เขาเรียกปากเบิร์นปากแซบอะเนี่ยอันนี้แหละ
อืมโอ้แล้วถ้าคนติดอันนี้นะผมรู้แล้วเดี๋ยวพี่บอกเลยแม่งเสพติดเลยเพราะว่าเราจะกินไอ้เนี่ยทุกวันเลยเพราะแม่งไม่เลี่ยน
ติด
คุณอย่าลืมนี่นะผัดเด็ดที่เราคุยกันไว้ว่าไปมันเราจะขาดไม่ได้
มึงรัก นี่
ในการกินขนมจีนนครปฐม
แต่ถ้าคนไม่เอาจริงนะบางคนอ่ะเขาก็ไม่กินปลานะเขาก็มาทางสายนี้
มีตีนไก่มีอะไรฮะ
มีตีนไก่ลูกชิ้นนี่อันนี้น่าจะ standard หน่อย
ขอลองอัน
เมื่อกี้เขาเคลียร์นี่ผมอีกแล้วเว้ยพวกน้ำพริกน้ำอะไรอ่ะ
ฮะ เอ้ยเอาไว้ตบเอาไว้ตบ
เดี๋ยวผมขอนี่ครับ
แกงเนื้อ
โดนซะหน่อย
เพราะว่าถ้าเป็น signature เขาเนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดาแน่ดูเนื้อเขา
นั่นแหละ
เด้งนะ
เจ้าของร้านเคลียร์มาให้มันเนี่ย
ขาด
<laughs> ขาดไหม
พี่
ไม่แล้วพวกผมอ่ะ
ขาด
ผมเคยไปเฝ้าแกงเนื้อต้นโพตรงหน้าวังพี่ไม่รู้พี่เคยได้ยินไหม3
อืม
ครั้งอ่ะจนต้องโทรไปจองแล้วแกก็ไม่ถามชื่อว่า <laughs> ว่าอะไรว่าใครจองแต่เก็บไว้ให้
ของแท้ไหม
ทางเรา
<laughs>
เมื่อกี้กินไปแล้วรู้สึกอโรมาแบบมันมีกลิ่นในปาก
เฮิบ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 
มันขึ้นมา
เฮิบเฮิบ
เพิ่งออกเทปเดียวเองรู้จริงๆ
อืม
รู้เลยว่าวนซ้าย
อ
อ
แต่ทำ
ืม
ืม
มือวนขวานะเพราะว่า
อืม
อืม
ต้องมีจังหวะกรอง
สงสัยยังไม่เคยโดน
อืม
อ๋อ
ด่าเยอะๆไงโซเชียลด่าทุกวันอ่ะโดนด่าทุกวันอ่ะ
ใช่ ไม่เดี๋ยวก็ฝ่ออีกโดนด่า
เพื่อนผมเลิกอ่านคอมเมนต์ละ <laughs> ชีวิตดีขึ้นเลย
เลิกไม่ได้หรอกเชื่อเหอะเดี๋ยวพอมีคนชมคุณก็ไปอ่านอีก ได้ฮะ
กูลองเปิดตอมน้ำคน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 ก่อนดิคนคนก่อน
เปิดตอม อ๋อได้
เอาน้ำอย่างเดียวก่อนดิ แต่เพิ่งอันนี้ได้ป่ะเอาใสๆก่อน
เอาใสๆ
ให้มันมี
ยังไม่ต้องคนก่อนนะ
อย่าง
เอาให้ราดขึ้นมา
คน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 อันนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่อันนี้มันติดพวกไข่ไง
เพราะไข่มันนัว
อืม
เปิดก่อน
รู้สึกว่ากลิ่นปลากับเครื่องแกงแม่งมาอย่างดี
ใช่มันไปด้วยกันนะ
โอ้โห อร่อยแต่เผ็ดเลยขนาดผมเป็นคนกินเผ็ดมากนะเนี่ย
ใช่ ใช่
เป็นไง
ที่ผมบอกว่ามันเผ็ดเลย
ขึ้นเลย
พี่
เหงื่อเต็มอ่ะ
เนาะ
ไปกินเผ็ดอ่ะพี่
อย่างเงี้ยผมรอเลยหัวเปียกแล้ว ปึ๊บ
อ
โอ้ดีไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับใช่ไหม
ื ม โอ้ดีเลย
ดีเลยแล้วดูครับ
ต้องลอง
มาที่พุง
ต้องลองปรุงหน่อย
แล้วคนชอบพุงจะตายผมบอกเลยว่าหอมมัน
โทษนะโทษนะ
ได้ครับได้ครับ
แนมต้องแนม
แนมหน่อย
หน่อย
เขากินแยกหรือกินรวมไปเลยพี่
ส่วนใหญ่เขาเนี่ยสั่งมาแล้วก็กรึบ
เดี๋ยวผมขอชิมเปล่าๆเพราะว่าเขาไปต้มกับน้ำแกงป่า
กรึบกรึบกรึบ
หอมครับผมกินไปแล้ว
อะไรวะ
อืม
น้ำแกงป่ามันซึมถูกซึมเข้าไปใน
อืม
ผมบอกเลยว่าอันนี้ขาดไม่ได้
มัน ใช่ป่ะหลดบัวหลดบัวทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้หลดบัวไหลบัวมันต่างกันยังไงนะ
เนอะหรือว่าต่างกันที่พื้นที่เรียก
<laughs> เออ แล้วหน้าตาแม่งคล้ายๆกัน
อืม
ขาดบ่ได้
เท้าความเรื่องเล่า
อืม
มันเคยที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อคืนไปแล้วนะว่าไอ้เรื่องเล่าคือที่มีแม่ให้ลูกมาซื้อ
อ่า
อา
แล้วลูกแม่งไปเล่นเกมทะเลทลายหรืออะไรก็ไม่รู้แม่งมาไม่ทันหมดโอ้โหแม่งตีลูกแทบตาย
อา
อ่า
นี่ตลาดเขาเล่ากันแบบมันตีลูกแทบตายเลยต้อง
เพราะไม่ได้กินไอ้แกงป่าเนี่ย
มันไม่ได้กินในแกงป่าเนี่ย
เล่าเป็นโจ๊กเลยมั้งเนี่ย
อืม
แต่ผมจะไม่ค่อยชินเนื้ออันนี้เมื่อกี้จะสตันไปแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าผมกินปลาดุกทะเลชินไง
อืม
อา
เออที่บ้านจะไม่ค่อยกินปลาดุกน้ำจืด อืม
อืม
ถ้าเนื้อตรงตัวจะคุ้นกว่า
อ๋อคุณไปกินตรงพุงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอ้ยไม่กินตรงเนี้ยตรงหางตรงหางมันจะเป็นเนื้ออีกแบบเว้ยมันเหมือนจะบางกว่ามันจะลุ่ยๆกว่า
อ๋อ อา
โอ้ถ้าพี่จะรู้ว่าถ้าพวก hardcore แม่งจะเป็นหัว
ถูกครับ
เขาดูด
เดี๋ยวดู
ใช่ครับดู
ตรงหัวช่วงบน
ขอบกันเนื้อเยอะ
แกงเนื้อผมบอกเลยว่าทีเด็ดมากครับ
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
แล้วดูเนื้อครับที่มันวิ่ง เข้าไปอยู่ในกระแสครับ เขามีแต่กระแสแห่งธรรมนี่กระแสแห่งเนื้อครับนี่ครับ
ถูกต้องที่สุด
เห็นเปล่าแม่งใช่
นะ
กะทิกับเครื่องแกงไม่มีผลมากอะ
ใช่ครับ
เนื้ออร่อย
ใช่หมด
ไข่ก่อน
นัวมากครับโอ้
ขนมจีนก็ไม่ต้องก็ได้ถ้างั้น
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อืม
กดขนมจีนตาม
The best
เวลากินเผ็ดไม่ต้องกินเร็วเว้ยผมอะว่ามันงั้นช้าหยุดมันจะกินเข้าไม่เข้า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อีฟยังไม่ลองนี่อ้นขากับลูกชิ้นดิ
เมื่อกี้ผมลองลูกชิ้นแล้วครับลูกชิ้นย่อยแต่ผมว่าทีเด็ดแม่งอยู่ที่ไอ้ป่าปลาดุกว่ะ
อ่า นะ อืม
ไม่ใช่อยู่ที่ปลาดุกอย่างเดียวขาก็ใช่
ใช่ป่ะ เปื่อยแบบ
ลองยังขา
ยังเลยครับเปื่อยแบบ
ใช่ป่ะ
โอ้โฮใส่ขนมจีนมอบ อืม
ไหนๆมาแล้วต้องไม่ผิดหวังดิ
อืม
ต้องพาว่าเนี่ย local เขากินกันยังไงแบบ
แต่ก็เหมือนเดิมไม่รู้ที่มาที่ไปด้วยว่ามันมายังไง
ทีแรก จะพา ไปรีวิวที่ขายในห้างเซ็นทรัลเนี่ย
อา
แอร์เย็นๆนั่งกินสบายๆแต่ไม่ใช่เรา
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ เราไม่ต้อง
โอ้ โดนล้อนะน่ะ
เราต้องมาแบบนี้
โดนล้อตายเลย
เป็นน้องแสดงโกรธเลยนะเมื่อคืน
นี่ลองแพนไปดูคนดิเห็นปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โหลาน
เรากินจนลืมผั
เฮ้ยมึงรู้ป่าวว่าอันเนี้ยผักนี้เขาก็
กเคียงเลยเนี่ย
เหมือนคนก็ตักไปเยอะ
ใช่ป่ะ
ผักบุ้งลวกผักลวกอะ
อืม
นี่ไงเพราะเมื่อกี้ผมไอ้นี่อยู่สังเกตอยู่ว่าเฮ้ยเราลืมกินในผักนี่เว้ยเฮ้ยอยากจะต้องเอาหน่อย
พอเบรกแล้วแม่งเผ็ดเลย
พักไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่เบรกโอ้โห
เหงื่อออกหัว
ใช่ครับ
ดูดิ
จะจับให้ดู
ดูทั้งหน้าเหงื่อทั้งจมูกทั้ง
นี่ของผมอยู่นี่
เออ
โหแม่งมาหมดแล้วตอนนี้
มือเปียกอะ หน้าตาไม่ค่อยเห็นเหงื่อครับอยู่ตรงนี้หมด
อยู่ข้างหลัง
อยู่ท้ายทอย
เดี๋ยวลองกินคู่กับผักเคียงเขาหน่อยพี่
อ่า
ได้ครับ
อืม
เชื่ออย่างว่าถ้าเมามาแหงมาแม่งฟื้นอ่ะ
เค็ม
แล้วมันไม่ได้เติมกะทิเข้าไปไงมันเติมแต่น้ำกับเครื่องไปเลย
อืม
อืม
เราก็ห้ามหยุดนะหยุดแม่งความเผ็ดแม่งมาเลย
หยุดเผ็ด
โอ้ อืม สรุปขอสรุปรสชาติหน่อยนะ
อืม
อืม
คือ
รู้ยังว่าทำไมแม่งน้ำหูน้ำตาแม่งไหลแบบ
มันมีความ
อืม
เผ็ดร้อน
อ่า
หอมพวกกระชายชัดเจนแล้วมันจะแตกต่างจากแกงป่าที่เราเคยกินที่กรุงเทพอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยแล้วก็มันจะมีเค็มขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
อืม
แต่ว่าพอกินกับขนมจีนแล้วก็อะไรพวกเนี้ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันเค็มไม่รู้สึกเลยอันนี้คือ culture ของที่นี่เลยใช่ไหมพี่
จากที่พี่เคยสันนิษฐานนะพี่ว่าอะไรรู้ป่ะการเลือกพริกที่มาปั่นอยู่ในเนี้ยไอ้เหี้ยพริกมันต้องมาจากที่ไหนเขาเข้าใจแบบพริกไม่สายพันธุ์ปลูกตรง
อืม อืม เข้าใจพี่
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวบางอันมันจะมีพริกกะเหรี่ยง
ถูกถูก
พริกนู่นนี่นั่นพริกขี้หนูสวนพริกนู่นอะไรเงี้ยนี่แม่งต้องมีพริกบางอย่างที่มัน
ถูก ถูก พริกอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเคยคุยเรื่องผัดกะเพราเนี่ยแล้วที่กาญก็บอกว่าเขาอะมีพริกหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติของที่จังหวัดเขาอะ
อืม
กาญจนบุรี
อยู่แล้วหรือละแวกนั้นอะอยู่แล้วที่มันเสิร์ฟให้รสชาติหรือกลิ่นบางอย่างอะไม่เหมือนที่อื่น
คือเหมือนเขามีดินที่ทำให้พริกเขาเผ็ดเป็นเอกลักษณ์
อืมมีดินที่ทำให้พริกหอมกว่าได้กลิ่นมากกว่าผมว่าที่นี่อาจจะมีวัตถุดิบอะไรบางอย่างที่เป็น signature ของที่นี่แน่ๆเฮ้ยดีแต่ขอกินก่อนได้ไหม
อืม ก็
ไปครับ
อืม หลังจากสงครามกำลังจะสิ้นสุดแต่ดูท่าทางน้องผมจะรู้สึกว่า
ด็อกเตอร์ด็อก
<laughs> ธาตุไฟแตก
ด็อกเตอร์พูดก่อนเลย
ธาตุไฟแตกใช่ไหมธาตุไฟแตกป่ะเห็นป่ะ
โอ้ยเฮียมันน้ำรั่วเลย
นี่พี่ให้โดนนี่ก่อนโดนนี่ก่อนน้ำพริก
อันนี้นะเราน่าจะคุ้นหน่อย
จริงๆน้ำพริกหวานหวานออกหวาน
อันนี้น่าจะคุ้นหน่อยขอชิมน้ำหน่อยนะ
อันนี้ไม่มีอะไรอุปกรณ์เสริมแก้เผ็ดเฉยๆหวานนำ
ไม่มีอะไร อืมคุ้น คุ้นคุ้น
อะไรอ่ะอันนี้อาจจะมาช่วยได้
โอเคอันนี้โอเค
เอาเข้าใจป่ะ
อันนี้กินกับผักลวกโอ้โห
เออ
คือ
ของดีของดี
แม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำน้ำพริกเซียนมาก
อืม
ไม่ใช่แบบนี้นะไม่เหมือนกันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาคคือที่บ้านเรากับที่นี่ก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ที่คลองด่าน
ใช่
ที่คลองด่านจะไม่เหมือนอย่างนี้อีก อืม
อันนี้เดี๋ยวขอเฮียเก็บงานนะเก็บงานเดี๋ยวเก็บงานให้
โอ้อันนี้ดี อันนี้ดี
เออสรุปทั้งหมดทั้งมวลครับ
อืม
มานครปฐม เมื่อวานเรากินอะไรไปนะ
แล้วหน้า
ผัดหน้า
ราดหน้ามาทีนี้ลองมาชิมแบบเล่นๆในรูปแบบ mindset ที่เราลองไปทำกันเนาะ
อืม
อืม
แต่ถ้าใครดูอันนี้ครับถ้ามานครปฐมแล้วแบบหรือว่าเราต้องกินข้าวหมูแดงนะหรือต้องกิน
อืม
อ่า
อะไรนะ นี่ขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
อืม
ให้เพื่อนๆที่มา search ขนมจีนแกงป่า
ย่านบางแขมขนมจีนแกงป่าบางแขม
มันจะมีชื่อร้านหรือเปล่า
มีไม่มีมันก็มีเจ๊ต้อยมันเจ๊แหม่มมันมีหลายร้าน
อ่
อืม
ถ้าอยู่ในย่านวัด
า
บางแขม
แต่ที่เรามากินเนี่ยคือเจ๊ต้อย
เจ๊ต้อยเจ๊ต้อย
ครับผมเพราะว่าผมว่าเวลาเนี้ยเพื่อนๆเราที่แบบว่าอาจจะมาเที่ยวอะไรเงี้ยอาจจะมาเวลานี้กัน
อืม อืมเออใช่เขาไม่ได้มาเช้า
เพราะฉะนั้น
เขาไม่ได้หยุดเสาร์
ใช่
เออหยุดไม่หยุดไม่หยุด
อาทิตย์ใช่ป่ะ ทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นแบบ local หรือวัฒนธรรมในการกินของที่เนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เฮ้ยเพื่อนๆน่ามาลอง
อืม <laughs>
เฮ้ยที่หมอบอกว่าไอ้ติมที่เราไปกินในวัดอ่ะตอนนี้ป๊อปไปแล้วนะ mass ขึ้นแล้วนะ
อ๋อ popular ไปแล้วใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่ถูกไอติมไอติม
เหรอ
เขาเรียกไอติมรสพระธรรม
อาไอติมรสพระ
mass แล้วนะ
เออ
mass แล้วนะ
ธรรม
แม้แล้วแม้แล้วมันโอ้มีเพราะตั้งแต่วันที่เราไปกินแล้วมีคลิปออกไปอ่ะ
เออ
ก็จะมีคนเพื่อนๆคนอื่นๆเออเขาก็ไปรีวิวกันละ
เพื่อนๆไป อาป้าก็เลย mass ไปเลยเพราะปกติตรงนั้นเหมือนยังไม่มี
อืม
ไม่มีใครเข้าไปหรอก
ใครเข้าไปเนาะ
ไม่มีไม่มีอยู่ลึกไง
เพราะแบบโอ้โฮเพราะมันลึกลึกมากตรงนั้นน่ะ
มันลึก
อืม
<laughs> บางกอกเซก้าจะเป็นผู้นำเสมอ <laughs> นำไปหาที่ที่ไม่ <laughs> ก็มีใครไป <laughs> ผู้นำแต่ผู้ตามก็จะตามไปนะฮะ
ถ้านำพลาดก็โดนเยอะหน่อยอะ
เออ
เออ
อ้าวควรมาครับขอไม่ให้จับนะเพราะว่าแม่งเป็นสิ่งที่อยากให้มาลองเป็นสิ่งที่อยากให้มาลองจริงๆเพราะว่ามันเพลิดเพลินเพลิดเพลินกับการกินแบบท้องถิ่นโอ้มันอาจจะคล้ายกับแกงป่าบ้านเราแต่ไม่ใช่อะอ้าวพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวมี
โอ้ย มันเออใช่ใช่ มันเป็นพื้นถิ่น
ไป
เดี๋ยวว่ากัน
เอาได้
ไปครับไปๆๆๆ
พี่ได้ร่างอมตะแล้วหายแห้งแล้วไง
เราต้องไปนวดต้องไปอะไรไหมเนี่ย
โอ้ยได้ได้ ครับแล้วก็
อ๋อน้ำพริกลาบ
ไก่ไก่
ครับ ไก่สามครับ
ทอดมันหนึ่ง
ทอดมัน
มัน485ครับ
485จบไปเลย
แม่งร้อนหูเลยตอนเนี้ยเหมือนหูแม่งแบบวึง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 
ไม่สบายหรือเปล่า
เออน่าจะป่วยหาหมอดีกว่า
เออไม่สบายเอ้ยเดี๋ยวหลบก่อนดีกว่า ติดอะไรบ้างนะ
ลุกไปไม่ได้
โอ้ยแล้วกูอ้วนเลยเฮียถ้ากูไม่สบายยุ่งเลย